เผยโมเมนต์น่ารัก นนกุลพาแอฟทักษอร ปีใหม่ไปเจอครอบครัวแล้ว ถือเป็นภาพที่แฟนคลับใจฟู เมื่อในไอจีของน้องสาวสุดที่รักของหนุ่มนนกุลชานนท์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ กับลูกน้ำเพ็ญพิชชา พี่สาวของหนุ่มนนกุล สาวแอฟทักษอรหวานใจตัวจริง และน้องปีใหม่เอวาริน คาดว่าน่าจะเป็นการรวมตัวกันในวันเกิดของน้องปีใหม่ โดยในสตอรี่ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Happy Birthday to this little princess นับว่าเป็นการต้อนรับที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของนนกุล เอาเป็นว่าเราได้ชมภาพกันเลยดีกว่านะคะ โดยต้องบอกว่าดูสนิทสนมกันอย่างมากและดูแฮปปี้กันแบบสุดๆ ทั้งสาวนุ่น สาวแอฟทักษอร ยิ่งมาหรูรวมกันสี่คน ทั้งหวานใจทั้งน้อง ทั้งลูก ยิ่งทำเอางานนี้เหมือนแฝดสี่เลยล่ะค่ะ มั่นใจค่ะว่าถ้าหนุ่มนนกุลพร้อม มี baby เมื่อไหร่ จะต้องหน้าตาดีกันยกครอบครัวอย่างแน่นอน เพราะไม่มีใครหน้าตาดีเท่าสองครอบครัวนี้แล้วล่ะค่ะ เป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆ รอชมข่าวดีอยู่นะคะ หนุ่มนนกุลรีบๆล่ะ ไม่งั้นสาวแอฟทักษอรเขาเปลี่ยนใจนะคะ หนุ่มนนกุลน่ารักซะจริงๆ เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นไม่ทันไร ก็รีบเอากำลังใจ และแรงกายทั้งหมดให้กับแฟนสาว และน้องปีใหม่ขนาดนี้ ก็ได้ใจแฟนคลับชาวเน็ตไปเต็มๆค่ะ มั่นใจแล้วว่าคู่นี้ยังไงก็เป็นคู่จริง ข่าวดีติดจรวดต้องมาเร็วๆนี้แล้วค่ะ น่ารักซะจริงๆ ขอให้น้องปีใหม่เอวาริน มีความสุขกับคุณแม่และครอบครัว รวมไปถึงหนุ่มนนกุลชานนท์พี่คนสนิทด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้องลัดดอบนิวด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า